เราขอถ่ายรูปกับตาเล็กก่อนนะ นี่ไง โอ้โห ตาเล็กค่ะ ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ วันนี้นะคะลี่ก็มาอยู่ที่สวนเพาะรักแล้วนะคะ ของตาเล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอตาเล็กตัวจริงกันเลยค่ะ นี่
หานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอความรู้นะคะ
สวน จ้ะ
ในเรื่องของการปลูกแบล็คเบอร์รี่ค่ะ
ครับสวนเพาะรักยินดีต้อนรับจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากอะไรกันก่อนดีคะ
อยากรู้เรื่องอะไรต้องถาม
<laughs> ที่มาวันนี้นะคะ อยากรู้เรื่องการเนี่ยค่ะ รวบกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ว่ามีเทคนิคอะไรยังไง เพราะลี่ก็ได้ยินมาหลายสูตรมากเลย
คือที่สวนนะครับก็ จะไม่ปล่อยให้เขา อยู่กับดินเนาะเพราะว่าเวลาลูกเขาออกมาแล้วมันเปื้อนดินเปื้อนมันดูไม่น่ากินเราก็เลยรวบกอเขาขึ้นมาเพื่อเอาขึ้นมา ไอ้แถวกลางเราจะทำ เขาเรียกอะไรค้างเนาะไว้4เส้นโดยการขึงลวดนะฮะมันจะประหยัดต้นทุนเพราะว่าลวดมันก็โลแค่30กว่าบาท แล้วก็เสาปูนนี่ก็100เนาะ เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ทำเป็น4ระดับ4เส้นก็เส้นแรกก็ตอนเขาเล็กๆอยู่เราจะมัดขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับพอเส้นที่2พอเขาโตมาเราจะขึ้นตรงกลาง พอโตขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็ จกตรงกลางก็ออกมาข้างก็จะออกเป็น2ฝั่งอย่างเงี้ยมันง่าย
เวลาเราเก็บเราก็เก็บข้างๆอย่างนี้
จ้าแล้วก็เดิน2ฝั่งได้เลย
ค่ะ
มันก็ง่ายแล้วก็เราเลือกกิ่งที่เก็บไอ้อวบๆหน่อยเนาะกิ่งเล็กหน่อยแล้วก็ตัดทิ้ง แล้วก็ถ้ากิ่งเขาเยอะเดี๋ยวเราค่อยตอนยอดเอาอีกทีนึงขยายพันธุ์ง่ายพวกนี้เราพับกิ่งก็ได้
ค่ะ
แต่นี้พันธุ์นี้จะเป็นมีหนามหน่อยนึงแต่ว่ารสชาติเขาให้เป็นที่หนึ่ง
ค่ะ พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์
พรามอาร์ค45จ้ะ
นะคะ
แล้วส่วนพันธุ์ไอ้ไร้หนามที่ฝั่งอนนู้น ตัวนู้นเราปลูกได้4เดือน ที่สวนจะปลูกเว้นระยะ1เดือนเพื่อสะดวกในการดูแลแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิต พอพันธุ์ทางนู้นเริ่มเบาบางลงทางนี้ก็เริ่มติด พอทางนี้เริ่มติดเบาบางลงก็แปลงนู้นที่เห็นคนงานกำลังทำค้างอยู่ แต่ทางนู้นก็ขึ้นใหม่อีก ตัวนี้ก็แก่อีกมันก็จะวนอยู่นี่ได้ทั้งปีลูกแต่ถ้าเราปลูกทีเดียวหมดทั้งสวน หมดก็หมดพร้อมกัน อย่างเงี้ยเราก็จะพยายามได้พักต้นเขาบ้างถ้าเขาออกทั้งปีก็จะโทรมนิดนึง
มีสลับกันไป
มีสลับกันไป
แล้วอย่างเนี้ยเทคนิคมีอุปกรณ์อะไรช่วยในการ save ไหมคะ เพราะว่าต้นมันหนามเยอะมากเลย
อ๋อมีถุงมือ
เป็นถุงมือแบบไหนอะคะ
ใส่ถุงมือแบบหนังคู่ละ25 บาท30 บาทประมาณนี้
อ๋อ แบบใช้ถุงมือหนังนะคะ
จ้ะถ้าถุงมือผ้าทะลุ
เพราะว่า อ๋ เพราะพวกเราลองกันมาแล้วเนอะโอ้โห ไปตัดใบไม้เนี่ยค่ะ ตัดแต่งใบเขาอะค่ะ แล้วก็แบบว่าโอ้โหโดนหนามเจ็บร้องโอ๊ยโอ๊ย
อันนี้เราจะใช้ถุงมือช่วย จ้ะก็ไม่ยากหรอก
เนี่ย
ก็ง่ายๆลูกเดี๋ยวไปดูอันที่ยังไม่ขึ้นค้างเนาะไปเดี๋ยวพาไปดู ทีนี้ช่องนี้เราจะไม่ให้เสียเปล่านะลูก เราลงด้วยมาตัว หรือกาซัน หรือไอ้ลำไยคริสตัลเป็นแถว
ระหว่างร่องมันแคบ
ถ้ามันแคบเราก็ได้เท่าที่มีอ่ะ อันนี้เราใช้ระบบน้ำหยด น้ำหยดก็คือเราสูบขึ้นแท้งนู่นหรอก โดยใช้โซลาร์เซลล์ดูดน้ำจากบาดาลขึ้นไปเก็บในแท้ง ถ้าเราอยากใส่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรแล้วก็ผสมใส่ไอ้แท้งอันเล็ก
อันดำ
ครับ
อันน้ำเงิน
อันน้ำเงิน เสร็จแล้วแล้วก็ปล่อยมาพร้อมกันเลยแล้วไม่ต้องมาใส่ทีละ
ก็มีแท้งดำ
เอาง่าย ๆ อันนี้ก็น้ำหยดแหละ ก็เสร็จเลย <laughs> แต่ปุ๋ยนี้จะใช้ปุ๋ยหมักปลากับหมักกุ้ง จ้ะ เนี่ย
แล้วน้ำหมักปลาทะเลหนูทำไว้เหมือนกัน
งามไหม
ครบ3 เดือนแล้ว
เริ่มเขียวแล้ว
เราใช้
ทำไมต้องขุดหลุมลึกอย่างนี้
เราใช้
มันยุบลง คือใช้ไอ้เครื่องเจาะ พอนั้นมันยุบลง เพราะว่ารองก้นหลุมด้วยขี้ไก่แกลบ อันนี้คือที่เราขึ้นค้างเสร็จแล้วเนาะจะเป็นประมาณนี้
เราใช้อะไรนะคะ น้ำหยดหรือว่าสปริงเกอร์ก็ได้ใช่ป่ะคะ
น้ำหยด สปริงเกอร์มันเปลืองเปล่าๆคือถ้ามันกระจายไปถึงไหนวัชพืชขึ้นถึงนั้น
อ๋อ
แล้วก็เปลืองน้ำมาก เราก็ใช้หยดลงหลุมใครหลุมมันเลย น้ำหยดเท่าไหร่ก็ได้ใช้เท่านั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่นี่มันต้องบริหารจัดการน้ำให้ได้ เพราะว่า น้ำคือหัวใจสำคัญที่นี่ เนื่องจากว่าเราไม่มีไฟฟ้าเนาะเพราะนั้นทำยังไงที่เราประหยัดน้ำแล้วก็ใช้น้ำให้เป็นประโยชน์สูงสุด เราก็ใช้น้ำหยดเอา มัน
ส่วนใหญ่ก็รอด100%แต่ว่าอัตราการเจริญเติบโตเขาไม่เท่ากันถูกไหมคะ
ไม่เท่ากัน ตรงไหนเจอน้ำก็เร็วหน่อย หลุมไหนไม่เจอน้ำก็ช้านิดนึง แต่รอดหมด
อันนี้มันไข่
ตัวนั้นเป็นอบิว ใช่ นี่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นค้างก็อยู่ประมาณนี้
หลุมมัน
ของตาเล็กปลูกห่างกี่เซนคะเนี่ย
อันนี้ อันนี้60
ประมาณ60
ใช่ ก็คือตั้งใจจะทำลูกขายนะลูกมันก็เลยปลูกมันทีหน่อย
โอ้โหอันนี้งาม อันนี้ยัง
อันนี้ยังไม่เอาขึ้นยังไม่ได้รวบลูก
เห็นตอนรวบจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่จุกพี่ตาลมารวบให้ดู
เราต้องปล่อยให้ยาวประมาณเท่าไหร่ถึงจะรวบอะคะ
สั้นๆ ยิ่งดียิ่งยาวมันทำยาก
อันนี้ได้เนอะ
ใช่ใช่
รวบเข้ากลาง
ให้ให้สัก50เซนนะลูกแล้วก็รวบได้เลย
อ๋อเรียกสอบถามว่าอย่างดินที่เนี่ยค่ะ เป็นดินแบบไหนอะคะ
ดินที่นี่เป็นดินอย่างนี้เลยลูก เป็นดินลูกรังปนทราย แต่ทีนี้ ลุ
แล้วอันนี้เราต้องลองก้นหลุมอะไรไหม
งเล็กอ่ะยกล่องไอ้ที่เขาไถปลูกมันอ่ะใช้รถไถยกล่องเสร็จใช่ไหมก่อนจะปลูกเราลองก้นหลุมด้วยขี้ไก่แกลบ ตรงนู้นน่ะลูกอันนั้นเราซื้อเป็นรถพ่วงมามันพ่วงหนึ่งมัน 7,500 สองคันรถมันก็ 15,000 ทีนี้ไปลงสวนนู้นไว้2พ่วงแล้วก็สวนนี้พ่วงหนึ่งยังไม่หมดเลยนี่ 7,500 ตั้งนานแล้วยังใช้ทั้งสวน <laughs> ยังหมดไปครึ่งกองอยู่เลยลูกมันถูกมาก
ใช้ปริมาณเยอะไหมคะลองก้น
ก็พอสมควรแหละลูกคือดินมันไม่ดีเลยดินเขาปลูกมันมาก่อนเนาะ
ไม่ต้องผสมดินเหรอคะเอาลงหลุมแล้วก็เอา
อ่าฮะ
คืออย่างนี้ลูกคือเราขุดจากร่องข้างบนที่มันพูนๆเนาะเราจะแบ่งเป็น2ส่วนแล้วก็เอาเท ตรงกลางเสร็จแล้วก็เอาดินกบ
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ต้นไม้จะถูกดินก่อนถูกปุ๋ย
ใช่
เพราะถ้าถูกปุ๋ยโดยตรงได้
แล้วหลังจากนั้นนะปุ๋ยอื่นยังไม่เคยใส่สักเม็ดเลยนี่ มีแค่ขี้ไก่อย่างเดียว มันก็งามอย่างเงี้ยลูกทีนี้ดูหญ้ามันงามมันเอาไม่ทันฝนตกกำลังถากกันอยู่เนี่ยพอดีคนงานไปฉีดวัคซีน ช่วง 2-3 วันนี้ ก็ยังไม่มาก็มา
ปุ๋ยไม่หมด
จ้ะเดี๋ยวอันนี้ก็เน้นหนดพอดีก็ได้น้องมาช่วยทำเสา
ตรงนี้ไม่ไหว
อันนี้2 เดือนนะ2 เดือนเมื่อวานก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเอาสูตรขี้ไก่แกะไปมั้งนะ
ขี้ไก่ลูกขี้ไก่มันเอาง่ายแล้วก็มันถูก
แต่หายากอะแถวบ้านที่จังหวัดนนท์หายาก
อ๋อยากนิดนึงเนาะมันอยู่ในเมืองทีนี้ถ้ามาเที่ยวหลังก็
ค่ะ
ใส่กระสอบได้ลุงเล็กไม่หวงเอาปิกอัพมาใส่เอา
ขอบคุณค่ะ นุ่ม
มาดูทางนี้มาดูทางนี้ จะได้เห็นกิ่งแตกเยอะๆ เดี๋ยวให้ดูกิ่งแตก นะครับอันนี้คือกิ่งกระโดงเขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พอขึ้นมาแล้วก็เอามาแยกออกซ้ายขวาเพื่อให้เขาแตกกิ่งแขนงกิ่งแขนงพวกนี้จะติดดอกนะตัวนี้เราจะไว้เหมือนก้างปลาน่ะ คือจะมีกระดูกสันหลังแล้วก็มีก้างออกสองฝั่ง
กระดูกสันหลังคือกิ่งกระโดง
ใช่
แล้วพอกิ่งแขนงออกมามันจะติดดอกติดผล
คือเหมือนก้างมันจะติดดอกติดผลแล้วมันจะดูสวยลูกทีนี้เวลาเราตัดแก่งแต่กิ่งแต่ละครั้งเนาะเราก็ตัดกิ่งแขนงหลังจากเขาออกลูกแล้ว
เก็บลูกหมดแล้วจะทิ้งเลย
แล้วมันก็ ตัดทิ้งเลยเดี๋ยวมันจะแตกใหม่อีก ก็ประมาณนี้
แตกใหม่นี่มันแตกจากกิ่งกระโดง
กิ่งกระโดงตรงไหนที่มีข้อตาอย่างเงี้ยมันจะออกหมดเลยลูกนี่ข้อใบเนี่ยเห็นไหมลูกนี่เริ่มออกอีกแล้ว
ข้อใบ อ่า อ่า
นี่ก็เตรียมออกอีกแหละ
อ่า
ก็ง่ายๆพออันนี้ออกแล้วเราก็เหลือไว้หน่อยนึงให้มันมีสักข้อนึง
อ่า
มันก็จะออกต่อจากนี้มาอีก
อ๋อที่เดิมอ๋อที่เดิมด้วย
มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย ใช่เหมือนองุ่นแหละลูกคล้ายๆกัน
อ๋อ
ยิ่งตัดยิ่งแตก
มอนเหมือนกันไหมคะ
หม่อนก็เหมือนกัน
ลักษณะตัดแต่งเหมือนกัน
ไม้ทุกชนิดขอให้ตัดมันจะแตกเองแต่ถ้าเราไม่ตัดก็ยอดเดียวโดเด อันนี้ง่ายมากเนี่ยนี่ก็เตรียมพวกนี้เตรียมจะออกดอกกันหมดแหละ พอเขาได้อายุเพราะว่าอันนี้มันแค่4 เดือนจริงๆแล้วมันต้อง6 ถึง 7 เดือน มันถึงจะเริ่มติดดอกแต่อันนี้
ด้วยความสมบูรณ์
มันสมบูรณ์ของเขา เดี๋ยวไปดูที่มันออกดอกแล้วนะลูก
อ๋อมีออกดอกแล้วด้วย
มีออกแล้ว แล้วก็เริ่มจะออกอีกเยอะอยู่ คือกิ่งแขนงก็ออกเนี่ยเห็นไหมลูกนี่กิ่งแขนง
กิ่งแขนง
นี่จริงๆแล้วมันต้อง6-7 เดือน
อ่ะนี่นะนี่กิ่งกระโดงปืบ
ใช่
แขนงมาจากนี่
ใช่
ออกดอกมานี่
ทีนี้เราก็จะโค้งแล้วมันก็จะมาลงนี่พอดีมันจะลงอย่างนี้เลย
ลงซ้ายขวาซ้าย
ก็เหมือนกิ่งกระโดงนี่จะเป็นก้างกิ่ง
เดินลงมาอย่างนี้
ใช่เพราะนั้นเขาจะโค้งลงมาแล้วก็เดินเก็บใกล้ๆใช่ แล้วตรงนี้ก็ลงถั่วบาซินถั่วบาซินก็แจกฟรี <laughs> อยู่นี้ขายเป็นบางอย่างนอกนั้นจะแจกแล้วส่วนใหญ่กิ่งอย่างนี้เราไม่ทิ้งนะลูก
นี่เดี๋ยวเอากลับด้วย
อย่างนี้เราจะพับกิ่งอย่างนี้เราเวลาเราตอนนะเดี๋ยวจะให้ทำให้ดู
ต้นใหญ่ด้วย
เราจะเด็ดใบอย่างนี้ออกก่อนนิดนึง แล้วเรา
ก็ทำให้ช้ำก่อนใช่ไหมคะ
ช้ำแล้วก็บีบอย่างเงี้ย บีบให้เขาช้ำ
ให้ช้ำเพื่อที่จะหักแล้วจะไม่ได้หักเลย
บีบเขาช้ำ เขาจะได้ไม่ฉีกเวลาเราพับกิ่งเงี้ย
อ่า
นี่เห็นไหม
อ่าฮะ
อุ้ยฉีกเลยอันนี้ไม่ได้
โอ้ถ้าอย่างนี้ไม่สำเร็จ
สำเร็จอยู่แต่ว่ามันจะชะงักนิดนึง
อ๋อ
คือถ้าเราพับ ไม่ให้เขาฉีกเลยกิ่งอย่างเงี้ยได้เดี๋ยวดูอีกกิ่งนึง
ตอนงั้นตอนแบบไม่ต้องพับก็ได้
ต้องห้ามขาดเลยเหรอคะ
ถ้าขาดมันแห้งเดี๋ยวลุงเล็กดูทำให้ดูใหม่กิ่งนี้ก็ได้มันสมบูรณ์เกินมันอวบ
มันอวบแล้วมันก็สดด้วยไงมันก็เลยกรอบ
มันต้องเอาครีมมาตัดใบมัน
ทำให้มันช้ำอย่างนี้
บีบอีกนิดนึงให้มันช้ำลูก
เพื่อที่กิ่งมันจะได้
เพื่อที่จะพับเขาอย่างนี้นะลูกปั๊บปึ๊บเนี่ยไม่เป็นไรแล้ว แล้วก็เอาขวด M100 มาจุ่มๆหรือไม่ก็เอาผู้กันจุ่มทาทาทาแล้วก็สวม
สว
มัดหัวท้าย
มไข่ <laughs> สวม
แค่นี้ก็เสร็จลูก20 วันก็ลากเต็มแบบเมื่อกี้ได้แล้ว150
150ค่าต้นพันธุ์ได้คืนแล้ว
ได้คืนแล้วที่เหลือก็คือกำไรอีกนี่เป็น 40-50 กิ่ง
ขอบคุณนะคะ
แต่ละรุ่น
กบเดี๋ยวเรากลับไปทำที่สวนเลยนะ
เออเราไม่ตัดทิ้งแล้วเราไม่ตัดทิ้งแล้วทีเนี้ย
ต้องทำลูกต้องทำเพราะว่ามันทำเงินเลี้ยงสวน นี่ก็จะเอาเงินสวนเนี่ยไปลงอะโวคาโดอีก เอาเงินสวนแรกมาทำสวนนี้ แล้วก็เอาเงินสวนนี้
ส่วนต่อไป
สวนต่อไปสวนต่อไป
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สวนแล้วคะ
<laughs> เพราะว่าเงิน
สี่กำลังจะห้าอ่ะ
5 เดี๋ยวพาไปดูสวนที่5วันนี้
โอ
ถือว่าเป็นค้นแรกที่จะได้ไปเห็น
ว้าว
<laughs> เพราะว่าเพิ่งไป ทำสัญญากัน <laughs> อันนี้กระโดงใช่
อันนี้แขนงจะมีลูกติด
พวกนี้เนี่ยชุดนี้เนี่ย
นี่แขนง
มหาศาล พวกข้างล่างตอนขาย ข้างบนไว้ลูกทำผล
อืม
ผลประโยชน์ที่สุดในโลก
คือใบทำชาเลย เพราะว่ามีน้องเขาทำชาให้ชิมแล้วมันอร่อยมากหอม
ใช้ส่วนไหนของใบ
ใช้ยอด
ยอดนี่ประมาณแค่
ที่เราตัดทิ้ง
อ่อนนะคะ
ไหนคะ
ใช่อ่อนๆนี่แหละ
เหมือนยอดอ่อนใบชา
ประมาณแค่
ใช่เหมือนนี่ถึงประมาณนี้ได้ลูกใบที่4ที่5นี่ได้หมดเลย
ตรงยอดนี้เหรอคะ อ๋อ
ตั้งแต่ยอด
อร่อยมาก ชาจีนสู้ไม่ได้
เอาไปตากแดดหรือว่าอบ
ไม่ตากแดดไม่อบเอาไปแขวนในร่ม
เหมือนทำกุหลาบแห้ง
มันค่อยๆเหี่ยวของมันเองแต่ถ้าเราจะให้เร็วหน่อยแล้วก็พอมันหมาดๆเรามา หั่น มาฝานเสร็จแล้วก็ ต้มน้ำร้อน ลวกเสร็จมาน็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง คือในร่มนะพอแห้งในร่มเสร็จตอนนี้ก่อนเราใบมันจะขอดเป็นม้วนๆเหมือนกันใบชาน่ะ
อ่าฮะ
เราก็เอาไปคั่วหรือเอาไปอบอีกทีหนึ่ง
อ๋ออีกที
ทีนี้มันจะเก็บได้เป็นหลายๆเดือนจะไม่เสียจะไม่ขึ้นราแล้วก็หอมอร่อยกว่าชาจีน ทำเลยตัวนี้จะไม่ทิ้งเลยลูกแล้วลูกของมันเนี่ย ทำแยมทำไวน์ทำไอศกรีมทำน้ำปั่นสมูทตี้สกัดทำยาสระผมทำแชมพูทำสบู่ได้หมดเลย อันนี้คือไม่มีอะไรทิ้งเลยที่สำคัญในนี่ที่ทำเงินเร็วก็คือทำกิ่งขายลูก อันนี้คือเงินรายวันรายเดือน ไม่ต้องรอรายปีเหมือนไม้ตัวอื่นไม้ตัวอื่นนี่ปีละครั้งนะแต่อันนี้ได้ตั้งแต่ 3-4 เดือนก็ได้เงินหมุนจนกระทั่ง 10-20 ปี
ทำเป็นก็จะได้อย่างตะเล็ก
ใช่ present ตัวเองให้ได้ลูกปลูกได้ต้องขายเป็น เพราะทางนี้เก่งอยู่แล้ว
อ๋อยังค่ะต้องมาขอความรู้จากตาเล็กเนี่ยแหละ
นี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ว่าทำไปตามสไตล์ตัวเอง มันก็เลย พอไปวัดไปวากับเขาได้ ออกดอกอีกแหละ นี่ยังไม่ได้แต่ง กิ่งแขนงนะนี่แขนงออกจากนี่
โอ้คะแนนจริงนี่
จ้ะคือไม่ได้ตัดเราไม่ได้ตัด
โอ้ยาว
เดี๋ยวพวกนี้ก็ออกหมดแล้วนี่แขนงพวกนี้ มันงี้แหละแล้วหลังจากออกมาแล้วมันไม่หยุดพักต้นเลยนะ
ตลอดปี
ยาว แต่ที่นี่เราสงสารมันเราก็ต้องให้มันพักบ้าง
โดยการ
โดยการ ตัดไอ้กิ่งที่มันติดแล้วออกให้มันแตกยอดใหม่ แต่ถ้าเราไม่ตัดทิ้งเลยนี่มันจะออกตลอดปีตลอดเลย
ค่ะ
เราพักก็โดยการตัดแต่งกิ่งนิดนึงเดี๋ยวไปดูพี่ตาลเขาเอาขึ้น ไป เอาพามอาร์คขึ้นค้างเนาะไปดูกันนิดนึง ตอนนี้นี่เนี่ยสอนด็อกเตอร์หลายคนแล้วนะ
รวบต้น
คือจริงๆแล้วนี่ ด็อกเตอร์ก็รู้แต่วิชาการเนาะแต่พอมาปฏิบัติจริงอย่างเงี้ยเขาไม่เคยมีเมืองไทยต้องมาเรียนรู้กับอาจารย์จุก หลายคน
อืม ค่ะ
กับอาจารย์ตาลสองคนนี่แหละ
สวัสดีค่ะอาจารย์ตาอาจารย์จุก <laughs>
เอากิ่งที่สมบูรณ์ไว้
มาขอความรู้
จ้ะกิ่งแขนงเล็กๆแล้วก็ตัดทิ้ง ครีมมาไหม <laughs>
กิ่งเล็กๆแขนงแบบนี้เราตัด
เราตัดทิ้งเลย แต่ถ้าเราจะไว้ตอนเราก็ไว้แต่ว่าถ้าจะรวบตอนแรกเนี่ยแนะนำให้ตัดทิ้งมันจะง่ายนั่นก็ตัดทิ้งเลยนะ จ้ะ พวกนี้เราจะตัดทิ้งเลยเราจะเอากิ่งใหญ่ๆไว้เพื่อรวบขึ้น มัดตรงนี้เสร็จแล้วก็มามัดตัวนี้ตัวที่สองพอตรงนี้โค้งเสร็จก็เหมือนตัวเมื่อกี้มันก็จะออกเป็นกระโดงเหมือนกันจ้ะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นพันธุ์หนามันจะดูแลยากถ้าเราเอากิ่งไว้เยอะมันเก็บยาก
ต้นหนึ่งรุมสักสองคนนะ
ใช่คนละฝั่ง คนละฝั่งพอดีเลยกิ่งอย่างนี้เอาออกหมดเลยตาล เนี่ยพวกนี้ก็ต้องเอาออก ที่มันเยอะเกินไปเราก็ต้องเอาออกทิ้ง วิธีตัดก็ไม่ต้องไปตัดทีเดียวดอกตัด 3-4 ท่อนก็ได้กิ่งหนึ่งเพราะว่าเราจะทิ้งอยู่แล้วแต่ถ้าขยันก็ตอนกิ่งเอา
ตัดชำเอาได้ไหมคะ
ลองชำดูถ้าน้ำไม่ท่วมนี่ได้ 2,000 กว่ากิ่งพอดีน้ำท่วมมาทั้งลง
แต่สังเกตว่ามันเหี่ยวเร็วค่ะเวลาเราตัดออกจากต้นเราทำยังไง
น้ำมา ตัดออกจากต้นหาไอ้ถุงพลาสติกมัดไว้ก่อนที่เราจะชำ
อ๋อ
คือใส่ไม่ให้มันคายน้ำ
ค่ะอ๋อ
พวกนี้ไม่ชอบน้ำนะครับรดน้ำ 2-3 วันรดครั้งหนึ่งเวลาเราชำน่ะถ้ารดทุกวันน่ะเน่า
อ๋อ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  ต้องไม่ให้ถูกฝนเนาะ
ต้องไม่ให้ถูกฝนถูกฝน เรียบร้อยหมดเลย
เรียบร้อย
ตัดออกก็ได้จุกอันไหนมันที่มันกิ่งเล็กๆยาวตัดเลย
ถ้าทำแบบควบแน่นมันก็จะได้มากขึ้นไหม
ได้ผลดีกว่าแต่ว่าอยู่นี่ไม่มีเวลาก็ตอนน่ะชัวร์กว่า
อ๋อ
ตอนนี้ 100% แต่ชำนี่ 50-50
ตัดไม่บรรยะบรรยัง
มันเดี๋ยวมันแตกใหม่
เราต้องกล้าๆนะ
มันแตกเป็นกอสวยกว่าเดิมอีกนั่นก็ตัดเลยตาลกิ่งเล็กนะ นั่นแหละ
อ๋อเอากิ่งใหญ่ๆไว้ใช่ไหมคะ
เอาไว้สัก 2กิ่ง 3กิ่งพอที่เอาขึ้นข้างบนน่ะลูกเดี๋ยวเวลามันแตกของมันเองเหมือนพวกนั้นน่ะ นู่น
บางทีมันทำใจไม่ได้อะค่ะ <laughs>
เดี๋ยวบอกให้เข้าไป
มันเลือกไม่ถูกค่ะ ไม่รู้จะตัดอันไหนดี
เข้าอีกเส้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ถ้ากิ่งเล็กก็ลูกเล็ก
เพราะว่ามัน
คือ
แย่งกัน
ใช่เราต้องเอากิ่งใหญ่ๆไว้เขาพอไม่ต้องเอาไว้หลายกิ่งมากสัก3กิ่ง4กิ่งอยู่แค่นี้พอ อันนี้เอาออกเลยต้าน ตัดตั้งแต่โคนนั่นเลย นั่นแหละอันนี้เล็กนักเราไม่เอา ไอ้นั่นก็ออกก็มือจุกนะ นั่นแหละก็มือจุกนั่นก็เอาออกซะเอาไว้3กิ่งพอ3กิ่งนี่เหลือเฟือเลย ทีนี้ไอ้พวกนี้เราจะเลี้ยงออกซ้ายออกขวา พอเลี้ยงให้ออกซ้ายออกขวาแล้วค่อยเอากิ่งแขนงมันลูก อันนี้คือกิ่งกระโดง
แล้วอย่างที่อันที่เราตัดทิ้งเมื่อกี้ค่ะกิ่ง
เอาไปชำได้เลย
เราสามารถหักพับแบบอันนั้นได้ไหมคะตอนได้ไหม
ได้เลยลูก ตอนพับแบบเดียวกันหมดเลย
แต่ต้องไม่ออกจากต้นถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
ก็ถือว่าเราจะตัดทิ้งอยู่แล้วนะเราพับเอาเลยเหมือนที่เราทำอยู่ในบ้านเนาะตาลเนาะ เราจะตอนพับกิ่งได้ที่ 400-500 กิ่งเหมือนกันลูกแต่ว่าลุงเล็กไม่มีเวลา ที่ต้องมานั่งพับอยู่ ก็เลยเอาง่ายๆก็ เอาพวกนี้ไปก่อน
งั้นเดี๋ยวเรากลับไปเราก็ไปตัดแต่งกิ่งอย่างนี้แล้วก็พับด้วย
พับเลย แล้วก็พับ ใช่ใช่
ตัวแบ็คเจมของเรา
ต้นเดิมมันตาลทิ้งเลยอันไหนที่เป็นต้นเดิมเราจะเอาแขนงที่มันเกิดขึ้นมาใหม่จะเป็นกิ่งกระโดงลงแทงต้นเดิมมันแล้วมันจะอวบกว่าต้นแม่มันหลายเท่าเลยทำไมถึงบอกว่าต้นแม่มันให้ตัดยอดออกเพราะว่ากิ่งที่ออกใหม่อ่ะ มันจะใหญ่กว่าต้นแม่มันเยอะ
เดี๋ยวกลับไปเชื่อดิตัดกิ่งไหนวะอะไรเงี้ย
<laughs> เสียดายเสียดายใช่ไหม
ค่ะ
อย่า
ถ้าคนเสียดายนะครับ ก็คือจะไม่กล้า
ไม่เยอะตาล เริ่มมีแล้ว เดี๋ยวมันต้องเจอน้ำข่ากับยาสูบ จุกอันนี้ไม่ต้องก็ได้
สูตรน้ำข่ากับยาสูบนะคะ
ดึงข้างบนเลยโอเคโอเค
ไล่แมลงไล่หนอน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณตาเล็กด้วยนะคะ ที่มอบความรู้ในเรื่องของการปลูกแบล็คเบอร์รี่ให้กับพวกเราและเรื่องเกษตรทางรอดนะคะ ก็คลิปหน้าพวกเราก็ยังคงอยู่กันที่สวนเพาะรักวังน้ำเขียวนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องการตอนกิ่งนะคะ แล้วก็อันนี้คือเราเรียนภาคทฤษฎีมาแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝากสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ